วิเคราะห์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยสังเวียนสนามหญ้า คลิปนี้นะครับเรามาวิเคราะห์ก่อนเกมระหว่างคู่อังกฤษพบกับเซอร์เบียครับ คู่นี้จะเป็นการแข่งขันนัดแรกในกลุ่ม C นะครับ เตะกันในเวลาตีสองครับ ช่องถ่ายทอดสดนะครับ สามารถหาดูได้ทาง True Premier ฟุตบอล สาม เรามาดูทางฝั่งอังกฤษกันก่อนเลยนะครับ แกเรต เซาเกตวันนี้เนี่ยผมคาดว่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แล้วก็การจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ กองหลัง สี่ คน แบ็คขวาเนี่ยจะเป็นคายวอลเกอร์ ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยจะเป็นคีแลนทิปเปียครับ เซนเตอร์คู่นะครับจะใช้งานมาร์คกุยยี่ยืนกับจอห์นสโตนครับ นี่ถือว่าเป็นเซนเตอร์คู่รักคู่ใหม่แห่งวงการฟุตบอลอังกฤษเลยนะครับ แม่ <laughs> อ่ามาดูกันต่อที่กองกลางนะครับ วันนี้กลางสองคนนะฮะ ทางซ้ายจะเป็นดีแคนไลท์ครับ ส่วนขวาเนี่ยจะเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ นี่ก็เป็นบทบาทใหม่ในนามทีมชาติของเทนต์เลยนะ แต่ในในนามของสโมสรเนี่ยเทนต์เคยยืนกองกลางมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลย เรามาดูกันต่อที่ตัวรุก สาม คนครับ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นฟิลโฟเดนครับ ทางขวาเนี่ยจะใช้งานบูกาโยซาก้า ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมครับ ส่วนหน้าเป้าวันนี้ครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากจอมถล่มประตูคนนี้ครับแฮร์รี่เคนครับ ตัวจบสกอร์ชั้นดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในนามของทีมชาติหรือสโมสรครับผู้เล่นที่น่าจับตามองของอังกฤษในแมตช์นี้นะครับ คนแรกฟิลโฟเดนครับ ปีกตัวจี๊ดผลผลิตจากอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้เนี่ยการันตีด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถึงเจ้าตัวเนี่ยจะประสบความสำเร็จมามากมายกับซิตี้นะครับ แต่ในนามของทีมชาติเนี่ยผมว่าเจ้าตัวยังคงต้องรอต่อไปนะครับ น่าติดตามครับ คนที่สองครับจูดเบลลิงแฮมครับ ด้วยการมามาดริดในปีแรกของเจ้าตัวนะครับ ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีคนนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญเลยนะครับที่พามาดริดคว้าแชมป์มากมายในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ครับ และยังตบท้ายด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลาลิก้าอีกด้วย ถือว่านี่เป็นอีกคนนะครับที่น่าจับตามองมากๆในทัวร์นาเมนต์ยูโรนะครับว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน คนที่สามครับแฮร์รี่เคนครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเขาคือยอดกองหน้าเบอร์ต้นๆของโลกที่ตะบันตะข่ายฝ่ายตรงข้ามมันนักต่อนัก แต่ก็มีเรื่องที่น่าตกใจนะครับ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นในนามของสโมสรหรือทีมชาติ เจ้าตัวก็ยังไม่มี trophy ใดๆไว้ในมือเลยครับ คงต้องรอลุ้นในยูโรครั้งนี้นะครับว่าเจ้าตัวและทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนครับมาดูทางฝั่งเซอร์เบียของดาแกนสตอยโควิดกันบ้างนะครับ แผนที่คาดว่าจะใช้ในแมตช์นี้เนี่ยคิดว่าเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ผู้รักษาประตูเนี่ยจะใช้งานวานย่ามิลินโควิดซาวิดครับ ส่วนเซนเตอร์ สาม คนนะฮะ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นมิลอสเวลโควิด ทางขวาเนี่ยจะเป็นสตาฮินายาปาฟโลวิด ส่วนตรงกลางนะครับก็จะใช้นิโคล่ามิลินโควิดครับ เรามาดูกันต่อที่แผงกลาง สี่ คนครับ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นอันเดรีย ซิปโควิดทางขวาเนี่ยจะเป็นฟิลิปคอสติสส่วนตรงกลางสองคนนะครับจะเป็นในลายของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกับซาซาลูคิดครับผมเรามาดูกันต่อที่ สาม ประสานในแดนหน้านะครับเริ่มที่หน้าต่ำก่อนหน้าต่ำเนี่ยจะเป็นดูซานทาดิตครับแล้วก็สำหรับกองหน้าคู่นะครับก็จะเป็นในลายของดูซานวาลาโฮวิชกับอเล็กซานดามิโตวิชครับผู้เล่นคนสำคัญของเซอร์เบียในแมตช์นี้นะครับคนแรกนะครับผมขอเป็นเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชสำหรับกองกลางลายนี้นะครับผมชื่นชอบฝีเท้าของเขามาตั้งแต่อยู่ลาซิโอแล้วครับโดยสไตล์การเล่นของเจ้าตัวนะครับที่ใช้มันสมองในการนำทางมากกว่าแรงเอาง่ายๆนะครับตอนอยู่ลาซิโอเนี่ยสถิติของเจ้าตัวเนี่ยเทียบเคียงกับจูดเบลลิงแฮมได้เลยนะถึงการไปเล่นในลีกซาอุกับต้นสังกัดใหม่นะครับจะมีหลากหลายคอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ้ยไปแล้วจะมาตรฐาน drop ลงไม่เก่งเหมือนเดิมหรือเปล่าอยากให้ไปดูครับทุกคนนะฮะเพราะเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆกับต้นสังกัดใหม่อัลฮิลาลแถมคว้าแชมป์ได้อีกด้วยนะครับคนที่สองครับดูซานวลาโฮวิชครับสำหรับกองหน้าล่างโคนของสลาตันอิบบาฮิโมวิชรายนี้เนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมานะครับถล่มประตูรวมทุกรายการไปถึง ยี่สิบสอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์แต่ในนามของทีมชาตินะครับเจ้าตัวก็ยังต้องการการพิสูจน์ตัวเองต่อไปครับคนที่สามครับอเล็กซานดามิโตวิชครับสำหรับกองหน้าสายดุดันรายนี้นะครับถล่มประตูไปมากมายเหลือเกินครับไม่ว่าจะในนามสโมสรหรือในทีมชาติสำหรับมิโตวิชเนี่ยผมเชื่อแล้วนะครับว่าการไปเล่นในลีกที่มาตรฐานต่ำกว่าเนี่ยไม่ได้ส่งผลให้ฝีเท้าเจ้าตัว drop ลงเลยเป็น striker อีกคนนึงนะครับที่น่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์ยูโรนี้มากช่วงท้ายเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันสักหน่อยนะครับก็เป็นการประเดิมทัวร์นาเมนต์ของทั้งคู่เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของอังกฤษซะแล้วครับต้องบอกกันแบบนี้เลยแหละนะครับเพราะว่าถึงจะเหนือกว่าทุกๆด้านนะครับแต่เอาแน่เอานอนกับฟอร์มของทัพสิงโตคำรามไม่ได้เลยเพราะในนัดล่าสุดเนี่ยก็ไปอุ่นเครื่องแพ้ให้กับทีมชาติไอร์แลนด์มาด้วยศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่หลายๆคนก็บอกนะในรอบคัดเลือกรอบอุ่นเครื่องเนี่ยอังกฤษไม่ค่อยเอาจริงนะครับ play safe บ้างนะครับเพื่อ save ผู้เล่นหลักๆไม่ให้บาดเจ็บอะไรประมาณนี้นะครับหรือนะครับผมก็คิดผมคิดว่านะอาจจะมาเอาจริงในทัวร์นาเมนต์หลักนี้ก็เป็นได้นะฮะส่วนทางด้านเซอร์เบียเนี่ยก็เตรียมความพร้อมมาดีมากเลยนะครับผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในลีกชั้นนำทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าถ้าพูดถึงขุมกำลังโดยรวมเนี่ยนะครับก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นิดหน่อยนะครับก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนักเตะที่ no name อยู่นะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งผมเชื่อเลยว่าเกมนี้พวกเขาเอาอยู่แน่นอนนะครับเพราะฟอร์มอังกฤษอะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วครับว่าไม่ไหวจริงๆนะครับส่วนสกอร์ที่คาดว่าจะจบนะครับในคู่นี้เนี่ยคิดว่าเซอร์เบียหนึ่งแล้วก็อังกฤษหนึ่งครับทุกคนครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ